เอาละครับ นี่คือ Facebook ของผมแล้วนะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มของผมเองนะครับ ใครอยากเข้าร่วมกลุ่มนะครับ แชร์การทำปราสาทจำลองนะครับ เข้ามากันได้นะครับ ใครอยากเข้าไปหา Facebook ของผมง่ายๆนะครับ ลิงก์ Facebook ของผมนะครับ อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ กดเข้าไปกันได้ เอาละครับ กำเดียวนะครับ เฮาก็จะได้เลิกซากส่งสการลากพ่ออุ้ยหนูไปยังป่าเห้วแล้วนะครับ คณะแห่ปาดก๋องก๋องวงแห่มอนยกศพเลยเน่อ ขอแฮงป้อจายป้อจายนะครับ จ้วยกั๋นลากไม้เฮือนะครับ ตี๋โก๋งไปตางใต้ ตี๋โก๋งไปตางใต้นักๆ แบดไม้เฮือมาหน่อยแบดไม้เฮือมาหน่อยมันจะตีโค้งยาก ค่อยๆช่วยกันลากมาเริ่มบ่ต้องฟัง ระวังกระถางธูปเนอะมันอ่านหาว่าละตกแต่ ค่อยๆค่อยๆ มันบ่ค่อยมั่นนะครับ มันก็เลยตก มันได้ยึดกาวไว้ ประเดี๋ยวนี้เราจะได้เดินทางใกล้จะมาถึงสุสานป่าช้าป่าเหี้ยวแล้วนะครับ เอาฮูปนำหน้าไปก่อนเลย ช่วยกันลากช่วยกันจักนะครับส่งสการพ่ออุ้ยเป็นครั้งสุดท้าย ขอแม่บ้านเสิร์ฟน้ำกำเน่อศรัทธา คนตี้เปิ้นลากไม้เฮือมันเหนื่อยมันอิดกั๋นนั่น แม่บ้านเสิร์ฟน้ำกำเน่อ ใผใค่อยากน้ำมันอยู่ตรงศาลาตะวันตกนะครับ ลากไปไว้ที่จุดวางเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำการทอดผ้านะครับ แล้วก็พิธีการต่อไป แบดมาหน่อยครับ แบดมาหน่อย เอาตางหน้าปราสาทไปตางปุ้น เอาตางหน้าปราสาทไปตางเหนือปุ้น เรียบร้อยนะครับ ปอก่อนเนาะ ปอก่อนเนาะ ขยับเข้ามาหน่อยก็ได้อ่ะ โอเค เอาละครับ สำหรับต่อไปนี้ขอเจิญแขกผู้มีเกียรติตี้มีรายจื้อรายนามดังต่อไปนี้ เกียรติทอดผ้านะครับ เตรียมตั๋วนะครับ ชุดแรกนะครับ จะเป๋นชุดไตรเปิดนะครับ รายจื้อรายนามคนแรกนะครับ <coughs> คุณปณิธิ กะการดี หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณ สานิสุ ที่เป็นสมาชิกช่องเรานะครับ หื้อเกียรติถอดผ้านะครับ ขอเชิญคุณทิพวรรณ ทานเพชร หื้อเกียรติถอดผ้าครับ ขอเชิญคุณระพีพัฒน์ กันแก้ว หื้อเกียรติถอดผ้าครับ ขอเชิญคุณพีรพัฒน์ พุทธเขียว หื้อเกียรติถอดผ้าครับ ขอเชิญคุณจิรพัฒน์ ศรีใจ หื้อเกียรติถอดผ้าครับ ขอเชิญคุณปฏิพัฒน์ จตุนาม หื้อเกียรติถอดผ้าครับ ขอเชิญคุณพงษ์พัฒน์ จันทร์บัวทอง หื้อเกียรติถอดผ้าครับ ขอเชิญปี้หนาน สุทธิพร บัวเงิน หื้อเกียรติถอดผ้าครับ ขอเชิญคุณอานันท์ทวีป ใจโฮ้ง หื้อเกียรติถอดผ้าครับ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณเอื้ออังกูล ใจมอย หื้อเกียรติถอดผ้าครับ ตางเจ้าภาพขอยกมือ 10 นิ้วไหว้สาอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่ง จำนวนสามรูปพิจารณาผ้าไตรเถอะครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปนะครับ เป็นชุดไตรรองนะครับ ผู้มีรายชื่อรายนามดังต่อไปนี้ ขอเกียรติทอดผ้าด้วยนะครับ ขอเชิญคุณณภัสกร ก้างอ่อนตา หื้อเกียรติทอดผ้าครับผม ขอเชิญคุณชานนท์ คนอยู่ หื้อเกียรติทอดผ้าครับผม ขอเชิญคุณจักรพัฒน์ แม้นพยัคฆ์ หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณสรายุทธ จิตอารี หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณปฏิภาณ ตาลเพชร หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขออภัยครับ ขอเชิญคุณสมภพ อาชีพ หื้อเกียรติทอดผ้าครับผม ขอเชิญคุณทองบ่อ นนทภา หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณวิชยดล แจ้งสว่าง หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณธนวัฒน์ กันแก้ว หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ตั๋วแทนเจ้าภาพนะครับ ขอกราบไหว้สาอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าจ๋ำนวนห้ารูปนะครับ พิจารณาผ้าไตรตวยนะครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปจะเป็นชุดไตรปิดชุดสุดท้ายนะครับ ขอหื้อคนตี้มีจื้อ มีรายจื้อรายนามดังต่อไปนี้ พิจารณาเชิญทอดผ้าไตรนะครับ ขอเชิญคุณจักรกิจ จันทรานาคนะครับ วางผ้าไตรครับ ขอเชิญคุณบิ๊กจ้างซอ หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณกล้าหาญ คานภูมิ หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณจตุทิพย์ พรหมโชตินคร หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณไกร วิธิยศ หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณสุพนัท หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณนพวัฒน์ ต๋าดี เฮ้ย ต๋าคำดี หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณปกรณ์ ตาลเพชร หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณปิยวัฒน์ ภูบุญลาภ หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณกันตเมฆ นุชน้อย นุชจ้อย หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณระวิ วิชัย หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณณภัทร เพชรใส หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณวัดขีรีวัน คีรีวัน หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณทาวิน โพธิ์คำ หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณน้อยชัย หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณผู้การการ หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณนพพล มณีพร้าว หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ขอเชิญคุณนายเศรษฐากร บีซัน หื้อเกียรติทอดผ้าครับ ชุดสุดท้ายนะครับ ทางตั๋วแทนเจ้าภาพนะครับ ขอยกมือ 10 นิ้วนะครับ ไหว้สาอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าจำนวนเจ็ดรูปนะครับ โปรดพิจารณาผ้าไตรด้วยนะครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ลำดับต่อไปนี้นะครับ เราจะได้ทำการเข้าสู่ลำดับพิธีการเลิกศักดิ์ส่งสการนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะได้เคลื่อนศพป้ออุ๊ยหนู กันทะษีนะครับ ขึ้นสู่บริเวณยังก๋องฟอนเลยนะครับ ขอป้อเจ้าป้อจายนะครับ จ้วยลากจ้วยจักไม้แม่เฮือปราสาทของป้อหนู กันทะษี ไปยังก๋องฟอนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวหามหีบลงไปยังห้องอาบน้ำเลยเนอะ เอาป้ออุ๊ยลง เอาป้ออุ๊ยลง ก้อยๆเนอะก้อยๆเนอะปราสาทเนอะค่อยๆช่วยกันหาม ญาติพี่น้องนะครับใครเข้าพอหน้าพ่ออุ้ยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเจอมาตังห้องอาบน้ำเลยนะครับ เอาละหามปราสาทขึ้นเลย เอาไม้ค้ำมาค้ำไว้เอามาค้ำมาค้ำไว้ก็ช่วยกัน ตุ้มตุ้มก้นหน่อยตุ้มก้นหน่อย ยกยกกำกำกำหน่อย ตุ้มเนอะรอครับตังบนรอครับ โอเค เรียบร้อยครับ ต้องสลาบอกไฟนะครับอย่างใดติดตั้งบนปราสาทเลยเด้อ ตางศาลาบอกไฟตอนนี้พร้อมแล้วเนาะ พร้อมก็เดี๋ยวขอเชิญพระคุณเจ้าจุดไฟกันนะครับ